สวัสดีครับผมช่างทันนะวันนี้เดี๋ยวพามาชมต้นพันธุ์ยางน่องนะครับผมเนี่ยต้นข้างหลังผมเนี่ยต้นที่เคยถ่ายลงใน YouTube อะครับผมแต่ว่ามันมีฤดูการออกลูกออกผลนะถึงทีนี้มันเลยมีเบี้ยนะครับผมมีเบี้ยมีต้นพันธุ์ใต้โคนนะเนี่ย เนี่ยครับผม นี่คือต้นพันธุ์กันนะเนี่ย ต้นเล็กๆแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะนำไปเพาะนะครับผมใส่ถุงนะครับผมอยู่ในกระสอบ อยู่ในถุงนะครับผม เอ่อผมเอาไป เพาะชำนะผมใส่ถุงเดี๋ยวท่านใดเอ่อต้องการนะครับผมก็เดี๋ยวทักมานะครับผมเอ่อเดี๋ยวของจะมีสต็อกไว้นะครับผมเดี๋ยวผมเพาะเอ่อนี่เดือนพฤศจิกายนนะครับผมเอ่อสองห้าหกหกนะครับผมเอ่อขายได้ถึงปีหน้าเลยนะครับผม เอ่อเพราะว่ามันปีหนึ่งก็ไม่ค่อยเห็นผลผลิตมันสักเท่าไหร่นะครับผมต้นพันธุ์มันก็ไม่ค่อยมีเนี่ยครับผม นี่เป็นต้นพันธุ์ของปีนี้นะครับผมเนี่ย นี่ครับผมเมล็ดพันธุ์เขา ก็โปรยออกมามีไม่มากนะครับผมมีไม่มากแต่ปีนี้ผมจะเก็บมาแบ่งปันนะครับผมเอาตอนนี้คิวยาวนะครับผมตอนนี้มีคนมาสั่งเอ่อประมาณสิบท่านแล้วนะครับผมเอ่อท่านใด เอ่อเจอ YouTube ก็เดี๋ยวต่อคิวนะครับผมผมจะบอกว่าต้นพันธุ์ประมาณเท่าไหร่นะครับผมนี่เขาต้องเอาไป ใส่ถุงนะครับผมต้นแบบนี้ต้องเอาไปใส่ถุงแล้วก็จะเอาไป เอ่อเพาะชำนะครับผมจนกว่าต้นพันธุ์เขาจะติดก่อนนะครับผมจึงจะนำส่งออกขายได้นะครับผมเอ่อของผมจะส่งได้ทั่วประเทศนะครับผมเอ่อส่งทาง บริษัทแฟลตนะครับผมเนี่ยครับผมจะมีเมล็ดของเขานะครับผมคล้ายๆเม็ดขนุนเนี่ยครับผมเม็ด ก็คือเมล็ดนะครับผมมันเป็นของปีนี้ครับผม อ๋อปีที่แล้วไม่ไม่มีไม่มีผลนะครับผมปีที่แล้วผมมองแล้วว่าไม่มีลูกนะครับผมปีนี้อุดมสมบูรณ์หน่อยก็มีลูกนะครับผมเนี่ยครับผมเพิ่งหล่น นะครับผมจะเพาะจากต้นกล้าแบบนี้ครับผมเนี่ยต้นกล้า ก็จะเพาะไว้นะครับผมท่านใดสนใจก็จะได้ นำส่งให้นะครับผมเอาส่วนราคาเดี๋ยวเราค่อยคุยกันอีกทีนะครับผมของแท้หรือเปล่านะผมเนี่ยต้นเนี้ยที่บอกผมเคยถ่ายลง YouTube เนี่ยครับผมมีน้ำยางนะครับผมเอ่อเวลาฟันระวังนะครับผมก็มีน้ำยางนะครับผม เดี๋ยวน้ำยางเขาออกนะครับผม เนี่ยครับผมน้ำยางออกมาแล้ว เอ่อไม่ควรเอาไปฟันเล่นๆแบบนี้นะครับผมนี่มีดนี้ก็ต้องเอาไปล้างนะครับผมไม่ได้นะครับผมอันตราย เนี่ยครับผม น้ำยางเขาหยดออกมาแล้ว เนี่ย ไหลลงมาแล้วครับผมเนี่ยเห็นเป็นหยดไหมเนี่ย เอ่อต้นยางน่องมันเป็นเอ่อเพื่อปลูกแก่การอนุรักษ์มากกว่านะครับผม เอ่อถ้าประโยชน์ก็คือ มันก็ยังหาประโยชน์ใช้ไม่ได้นะครับผมนอกจากเป็นยาพิษเท่านั้นนะครับผมผมว่า ก็เดี๋ยว ถือว่าเป็นต้นไม้ที่ ใกล้สูญพันธุ์นะครับผมปลูกแก่การอนุรักษ์ดีกว่านะครับผมพูดอย่างนั้นดีกว่านะ เอ่อมีผมน่าจะเป็นเอ่อหนึ่งท่านนะครับผมที่ว่าสามารถเพาะพันธุ์ หรือขยายพันธุ์ต้นยางน่องนี้ได้นะครับผมเอ่อเป็นต้นพันธุ์ผมจะเอาจากต้นพันธุ์ต้นนี้นะครับผมไปให้ท่านนะครับผมท่านใดสนใจก็เดี๋ยวเอ่อแอด เฟซบุ๊กมานะครับผมช่างทันมีดไทยนะครับผมหรือว่าเอ่อ ไอ ดี ไลน์ นะครับผมศูนย์หกหนึ่งแปดสองเอ่อศูนย์หกหนึ่งนะครับผม แปดสองเจ็ดศูนย์เก้าสามสองนะครับผมเบอร์ไลน์นะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมฝากไว้เท่านี้ครับผมเดี๋ยววันนี้พามาชม เมล็ดพันธุ์ยางน่องนะครับผมที่ว่าผมกำลังจะนำไปเพาะชำนะครับผมอ่าเดี๋ยวได้เท่าไหร่ก็ค่อยว่ากันนะครับผมวันนี้ก็ เดี๋ยวขออำลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับ